ผมก็จะดีไซน์ว่าผมจะถามเจ้าของว่าความสูงเท่าไหร่ คันนี้เจ้าของสูงประมาณร้อยเจ็ดสิบกว่า
อืม
แต่การนอนเราก็ต้องเลื่อนเบาะออกไป
ครับ
เบาะเบาะคนขับกับคนผู้โดยสาร ถ้าเราไม่เลื่อนมันจะได้อยู่ประมาณร้อยห้าสิบ พอเราเลื่อนไปมันก็จะได้ร้อยแปดสิบละ
อืม
อ่า แล้วเราก็จะมีอุปกรณ์เสริมไปครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชม
สวัสดีคร
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับพี่ไก่ครับคุณโหนครับ
ับ พี่สิงห์ครับสวัสดีไก่ครับ
สวัสดีครับพี่
ท่านผู้ชมครับขณะนี้ผมอยู่ที่ไร่ไก่ปาเจโร่นะครับ และวันนี้โชคดีมากเลยได้อาจารย์โอเนาะ
ครับ
มาเป็นพิธีกรร่วม พี่ไก่ครับวันนี้เรามีอะไรจะพูดคุยกันครับ
อ๋อนี้ผมมีรถไฟฟ้าอยู่คันหนึ่งเป็นยี่ห้อ BYD ตัวนี้
อื ม
อืม
เป็นรถสไตล์เก๋งเล็กๆไฟฟ้าครับ
อื ม
ครับแล้วพี่ออกแบบดีไซน์มันยังไงฮะคันนี้
คันนี้ผมจะออกดีไซน์เอง
ครับ
เจ้าของต้องการคงเดิมสภาพเดิมทุกชิ้น
ครับ
อืม
ผมจะดีไซน์กล่องหลังกับแผ่นไม้ยกเข้ายกออกได้ทุกชิ้นอย่างเงี้ยครับ
อืมก็สามารถทำเป็นที่นอนได้เลยอยู่ในรถเลย
ได้เลยครับพี่ได้
โดยที่ไม่ได้ไปยุ่งอะไรกับตัวรถ
ไม่ยุ่งเลยครับ
โอ้โห
ไม่มีการเจาะรถทั้งสิ้นครับ
ครับ
เอ๊ะแล้วทีนี้รถ BYD เนี่ยมันเป็นรถช่วงสั้นเนาะ
ใช่ใช่ใช่ช่วงสั้น
อย่างนี้ถ้าเกิดคนที่เป็นเจ้าของสูงสักร้อยเจ็ดสิบเนี่ย
อืม
เราทำยังไงครับ
คันนี้เจ้าของสูงร้อยเจ็ดสิบห้า
โอ้
อ๋อ
เราก็ ปรับเบาะผู้โดยสารกับคนขับเลื่อนไปครับ
ครับ
คันนี้มันจะถ้าเราไม่ปรับสไตล์เดิมๆมันจะอยู่ประมาณร้อยห้าสิบกว่า อ่ะ
อืม
อ๋อครับ
พอเราปรับเลื่อนไปมันก็จะได้เกือบร้อยแปดสิบ
ครับ
ได้แล้วคันนี้ก็เราก็นอนได้แล้วก็จะมีดีไซน์ทำไม้พับออกมาครับ ให้มันใช้งานได้สะดวกสบายตัวนี้
อืม
อืม
เดี๋ยวเราค่อยไปดูตัวอย่าง
ครับ
ที่ทำเสร็จแล้ว
ซื้อของจริงกันนะพี่สิงห์อ่
เอาโอเคงั้นเดี๋ยว
อ่า
าครับ
เราไปดูกันติดตามรับชมกันเลยครับ
อ่า
ครับไปเลยครับ
ครับ
เดี๋ยวนี้คุณไก่ช่วยพาผมชมรถ บีวายดี
วายดี ครับผม
ซึ่งเราทำมาเป็นรถนอนเนาะโอเคเริ่มต้นกันยังไงครับ
รถนอน เดี๋ยวคันนี้จะเป็นรถ BYD นะตัวนี้เป็นรถไฟฟ้า เป็นรถไฟฟ้าคันแรกของผมยี่ห้อนี้นะ
อ่าอ่า
แต่ครั้งก่อนผมเคยทำมาอยู่คันแล้ว เอ็ม จี ไฟฟ้าเหมือนกันแต่คนละรุ่นกันอ่า
อ่า อ่า
คันนี้มันเป็น BYD อ่าเดี๋ยวเราจะมาดูภายในว่ามีอะไรกันมั่ง
อ๋อ อ่ะโอเคมาดูกันเลย
อ่า อ่าตัวนี้ก็จะเป็นชุดระบบไฟฟ้าของรุ่นนี้ BYD นะครับตัวนี้ อันนี้จะเป็นคอนโซลหน้าครับตัวนี้เหมาะมากนะเวลาไปเที่ยวนี่เปิดแอร์นอนได้เลย
อืม
เอ๊ะในส่วนหน้านี่เราไม่ต้องทำอะไรเลยใช่ไหมครับ
ไม่ต้องทำอะไรครับพี่
อ๋อ
ส่วนหน้านี้
ก็เป็นส่วนเดิมๆของรถเหมือนเดิม
เดิมๆหมดเลย
ครับ
การใช้งานก็ปกติครับ
โอเค
เดี๋ยวเรามาดูภายในกันว่าตัวนี้มีอะไรมั่งครับอ่าเดี๋ยวเราเปิดดูครับตัวนี้ อ่าตัวนี้
โอ้พี่ไก่
ตัวนี้จะพับเบาะเรียบร้อยแล้วนะ อันนี้ปูเรียบร้อยเดี๋ยวเราจะมาสาธิตอีกอย่างหนึ่งเรื่องการยกเข้ายกออก
อืม
อันนี้เราปูสำเร็จเรียบร้อยแล้วการนอนจะเป็นแบบนี้ส่วนการนอน การนอนถ้าเกิดจะนอนก็เราก็ต้องเลื่อนเบาะไปหน่อยเพราะมันจะได้ความยาวอ่าอย่างนี้เราปูเรียบร้อยแล้วครับสำหรับนอนได้เลยครับส่วนการที่เราจะนอนความยาวเจ้าของนี้ร้อยเจ็ดสิบกว่านะเราก็
ครับ อืม
ตัวหนุนตัวนี้ไปตวงตัวนี้จะตัวรอง
ครับโอ้
ง่ายๆ ครับจะง่ายๆครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเรา
ตัวนี้ก็ขยายไซส์ได้ถึงเอ่อร้อยแปดสิบเลยใช่ไหมครับ
อืม ใช่ครับ นอนได้เลย ส่วนถ้าเกิดเราอยากให้มันแน่นเราก็จะดันเบาะหน่อยเดียวเองไม่ให้มันเลื่อนไปอย่างนี้ใช่ไหมครับอย่างอย่างนี้เห็นไหมมันเลื่อนใช่ไหมครับ
อ่า
เราก็ดันไปมันก็ไม่เลื่อนละ
ก็ดันบอกกลับมานิดนึง
อ่า
ใช่ครับมันก็จะดันกันอยู่
อ่า
ส่วน ส่วนการนอนก็เจ้าของเขา ชอบสไตล์แบบนี้เขาบอกนอนได้ครับ การนอนเขาจะขึ้นข้างหน้าข้างหลังข้างๆก็ได้ครับ คันนี้ส่วนคันนี้ก็ดีอย่างตรงที่เขามีซันรูฟ เวลาลุกนั่งเขาก็เปิดซันรูฟออกเลย
อ๋อ ก็จะไม่อึดอัดเนาะไม่อึดอัด
หัว หัวทะลุออกได้เลยครับคันนี้รุ่นนี้
ใช่ครับ
เอ๊ะ
อืม
รุ่นนี้
พี่ไก่ที่ผมเห็นไก่เจาะรูนี่เป็นการลดน้ำหนักหรือเป็นการ
ครับ ใช่ครับตัวนี้
อะไรครับ
รถไฟฟ้าเนี่ยผมต้องเน้นเรื่องการ เบาไม้เบาให้เบาที่สุดเพราะเป็นรถไฟฟ้า
อ่า เพราะเขามีน้ำหนักของแบตเตอรี่อยู่แล้วเนาะ
ใช่ครับผม
ครับ
ทำยังไงก็ได้ให้ไม้มันเบาที่สุด
อืม
แต่ใช้งานได้
อืม
และการหยิบการอะไรก็ง่ายขึ้น
อ๋อ
อ๋อมีรูมันจะหยิบง่ายเนาะเวลานั่นอ่า
ใช่ครับแล้วก็เวลานอนแล้วก็เดี๋ยวเราก็มีฟองน้ำ
ปูอีกทีหนึ่ง
ปูอีกที
เอ๊ะอย่างนี้นี่เราแค่เป็นตัวปิดเบาะเฉยๆใช่ไหมครับตอนนี้
ใช่ครับปิดเบาะเฉยๆ
ไม่ไม่ได้มีอะไรก็เลย
ไม่มี
เจาะรูเพื่อลดน้ำหนักของ
ลดน้ำหนักทุกอย่างไม้ลดน้ำหนักหมดเลยครับ
ไม้ แล้วตัวนี้สามารถแบ่ง ออกเป็นกี่ส่วนครับที่สามารถยกออกได้
อ๋อสองสองชิ้นครับแยกกันเลยครับตัวนี้
อ๋อตัวนี้แยกกันเลย
แยกกันได้ครับ
แสดงว่าถ้าเกิดว่าคนไปก็สามารถที่จะ นั่งได้คนหนึ่ง
นอนหนึ่งก็
นอนหนึ่งนั่งได้หนึ่งอ๋อ
ข้างใช่ใช่ใช่
ก็พับขึ้นไปแล้วก็เหลืออีกที่นอนหนึ่งที่
ครับ
อ่
ใช่ครับ
นั่งหนึ่ง
า
แยกกัน
อ่า
ใช่ใช่
ได้ครับส่วนไม้ทุกนี้จะไปวางข้างหลังทั้งหมดเลย
ครับ
อืม
งานทุกชิ้นผมจะต้องวัดให้มันเป๊ะกับข้างหลังให้หมด
เก็บได้
อืม
เก็บได้จะอยู่ข้างหลังหมดเลย
อืม
อืม
กันนี้ ส่วนการขับรถถ้าเกิดว่า เราไม่เก็บครับ
ครับ
เราก็พับขึ้น พี่ก็เลื่อนมาปกติครับก็ขับรถได้จะวางไว้อย่างนี้ก็ได้ครับ
อ๋อเพราะว่าเราก็ใช้แอร์ส่วนหน้าเนาะ
นะ ใช่ครับเบาะก็
ลอยเข้ามา
สีสไตล์เหมือนเดิม
อ่าข้างล่างยังวางของได้ด้วย
วางได้ครับ
อ่า
ส่วนไม้ตัวนี้จะไม่สัมผัสเบาะเลยนะครับ
โอเค
อืม
ทุกอย่าง ส่วนจะมีไม้ค้ำพวกนี้ เราสามารถถอดออกได้ทุกชิ้น
อืม
นะครับถ้าเราอยากให้แน่นหนาเราก็หมุนน็อต
อืม
มีตัวค้ำหมดทุกอย่าง อ่าเดี๋ยวเรามาดูช่วงท้ายรถตัวนี้กันว่ามีอะไรมั่ง อ่า
โอ้พี่ไก่
อ่าตัวนี้ก็ตัวนี้เจ้าของต้องการสไตล์แบบนี้ไว้วางของวางกาแฟ
สวยงาม
อืม
ผมก็จะเจาะรูให้ รูนี้จะมีรูใหญ่รูเล็กสองรู
ครับ
อืม
มันมีแก้วจะไม่เหมือนกันใ
อ่
อืม
ช่ไหมครับพี่
ามี
ขนาดของ
สารพัด
detail
แก้วอ่า
ใช่ครับบางทีอยู่ติดแก้วน้ำแก้วทั่วไปร้านกาแฟจะไม่เหมือนรูเล็กรูใหญ่
ครับ
อ่ามีแก้วเอซี
อ่าอันนี้ก็ผมก็วางแก้วของผมได้
อ่า
ซึ่งมันก็ไม่ได้มีผลอะไรกับน้ำหนักซึ่งแล้วแต่เราว่าจะยังไง
ไม่มีครับ ใช่ครับตัวนี้ก็ยกออกได้เลยครับ
อ่า
เห็นไหมมันจะไม่เลื่อนตัวล็อกไปไหน
ครับ
ถ้าเกิดเราไม่ใช้ตัวนี้มดเราจะใส่แผ่นตัวเดิม
ครับ
ของมันจะมีแผ่นรอง
ครับ ครับ
เราก็ใส่ไปเหมือนเดิมเรานี้ก็ไม่ไม่ต้องใส่
ก็ได้
อ่าแล้วเราเราจะใส่เราก็วางมันก็ ไม่ไปไหนแล้วครับ
โอ้มันลง
อ๋อเพราะมันมี
มันก็
ล็อกพอดีเลย
ตัวล็อกพอดีเลย
มันจะลงล็อกพอดีครับนี่เห็นไหมครับ
ลงล็อกพอดีเลย
อ่าส่วน ตัวหลังลิ้นชักก็จะมีตัวนี้ครับ
เอาดูลิ้นชักหน่อยลิ้นชักหน่อย
ตัวนี้เราตัวนี้เรากันไม่ให้มันออกมา
ครับ
อ๋อมีล็อกไว
อ่าเราก็กดอ่า
เอาตัวล็อกไว้
้
เราก็ดึงออกมาครับ
ว่า
อ่าตัวนี้ก็จะมีฝาเรามาทราบเก็บของได้ ตัวนี้
วางที่ทำอาหารได้ไหม
อืม
ได้ครับ
อ่า
เตาแก๊สเตาอะไรพวกที่ต้มกาแฟได้ครับตัวนี้
ครับ ครับ
เห็นไหมครับ
โหดีเลยไปแคมปิ้งได้
อ่าเราก็ปิดได้ส่วน เอ๊ะทำไมมันมันมันจะไหลใช่ไหมพี่
ครับ
อ่าเราก็มีตัวนี้ง่ายๆเราไม่ต้องคิดอะไรเยอะมากมายเราแค่ใช้ตัวนี้เสียบไปก็
ล็อกพอดี
พอแล้วใช่
อ๋
อ่า
เราไม่ต้อง
อ
เดิมทีตัวนี้มันคืออะไรพี่ไอแผ่นเนี้ย
คิดอะไรเยอะ ก็เป็นตัวไม้ล็อกไว้เนี่ยครับ
อ๋อแต่ไม่ได้มีประโยชน์อย่างอื่นทำอะไรอ๋อโอเคเราเข้าวาง
ไม่ไม่ไม่มีไม่มีตัวนี้อันนี้ไว้ล็อกนี่
ครับ
แค่นี้เองครับ
ครับ
ในตัวนี้นี่เราใช้ประโยชน์อะไรครับจะวางเตาหรือว่าวางอุปกรณ์ในเรื่องของ
ก็ จะเก็บของพวกนิดๆหน่อยได้ครับ
ครัวได้
ครัวได้
ใช่ครับเพราะว่ามันจะสูงกว่านี้ไม่ได้ละ
อ๋อเข้าใจเรื่องเครื่องมันเนื้อที่บังคับบังคับไว้ใช่ไหมครับ
เนี่ยบังคับบังคับเราบังคับเราถ้าสูงไปนี่มันจะแคบข้างบนละ
อ๋อ
เจ้าของเลยเอาแค่นี้พออ่าสวยงาม
อืม ก็เป็นเตาไซส์พอดีพอดีใส่ตรงนี้นะ
พอดีพอดีครับ
ครับ
กับเครื่องครัว
เครื่องครัว
แต่ตีมอาหารหงอาหารแห้งนี่สบายเลยตรงนี้
ได้ครับก็เตา
ได้มีคง
แถมตรงเนี้ยจริงๆนั่งดริปกาแฟได้ด้วย
ก็ก็ดิใช่ใช่ดิ
ใช่ไหม เช้า
อ่า
กาแฟใช่
เรานั่งมันดริปกาแฟได้ด้วย
บรรยากาศ
จะเป็นที่วางแก๊สวางอะไรนิดน้อยส่วนว่าทำกับข้าวหนักๆเราก็ทำข้างนอกอยู่แล้วใช่ไหมพี่
ใช่
ใช่ใช่
อ่านี่ว่าชิวๆ
ครับ
อ่า
อืม
ส่วน ส่วนตัวนี้ก็ถ้าเราเก็บเราก็ไว้นี้ก็ได้ครับ เราก็ดันไป
เนี่ยมันกระทัดรัดนะพี่สิงห์นะ
อ่า
อ่าก็คือ
มันกระทัดรัดไปหมดดีเลย
ตัวนี้ยกเข้ายกออกได้
เนื่องจากพื้นที่มันน้อยไง
ครับอืม
อ่าส่วนตัวนี้
แต่ใช้ประโยชน์ได้เยอะนะ
อ่าเราก็ถ้าเกิดเราเอาของข้างในนี่
ครับ
เห็นไหมครับ เราสามารถเปิดล้วงในได้เลยครับตัวนี้
อ๋อโอ้เก็บของได้พอสมควรเลยนะ
ครับหลุมใหญ่ครับ
ใช้ได้เลยพี่ไก่โห
ครับตัวนี้
นี่ก็เก็บอะไรก็ได้แล้วแต่เราเลย
อ่าใช่ใช่
ครับ
อ๋อนี่ก็เก็บโอ้ลึกเหมือนกันนะเนี่ย
ลึก
ลึกลึกอยู่
ตัวนี้
อันนี้เรียกว่าเก็บเสื้อผ้าได้เลยนะครับกระเป๋าได้
กระโปรงกระเป๋าได้เลยอ่ะ
ได้เลยครับทุกอย่างอยู่ในนี้หมดได้เลย
เลย
อื
อืม
ม
นะครับ
รู้สึกว่าเอ่อทุกส่วนจะ
เก็บได้หมด เห็นไหม ผมจะโหลดหมดเลย
ลดน้ำหนักหมดเลยอืม
ผมจะเจาะรูหมดพวกนี้
อืมลดน้ำหนัก สไตล์ฝรั่งเลยนะเนี่ย
เพราะว่า ใช่ผมต้องให้เจ้าของยกออกเข้าง่ายง่ายไม่ต้องไอ้นี่
อ่า
อืม
ในงานทุกครั้งผมจะเก็บหมด
มันก็จะหยิบออกง่ายนะเวลามีรูเนาะ
ลบหมดใช่ใช่ใช่พอเราปิดเราเลิกใช้งานก็
ใช่ ครับ
ปิดได้เลย หรือว่าเราเราจะล้วงของแล้วดึงตัวนี้ออกมาครับ
อืม
อืม
ที่ตัวนี้
ก็เรียกว่าถ้าฝนตกเนี่ยหยิบของข้างในได้โดยไม่ได้ออกจากตัวรถ
ใช่ใช่ใช่ตัวนี้ถ้าเกิดเราเราอยู่ข้างในนี่ตัวนี้เราจะ เอาของไม่ได้แต่ว่าเรามาเปิดฝั่งนี้มันสามารถล้วงทะลุกันได้เลย
อ่าทะลุ
อ๋อ
เห็นไหม
ถึงกันทะลุถึงกัน
เราเปิดเราเปิดเราเปิดถึงกัน
เห็นไหมครับ
อ่า
อ่ามันถึงงาน
ใช่
ครับ
เพราะผมปล่อยโล่งครับ
เปิดแค่แผ่นหนึ่งก่อนได้ครับ
ใช่เราจะไม่แบ่ง
อืม
ถ้าแบ่งแล้วมันกินเนื้อที่
อ่า
อ่าอันนี้ใส่ผ้านวมใส่อะไรได้เต็มที่เลยครับ
มงหมอนอะไรก็
อ่า
อ๋อ
ว่าไปอ่าครับ
ชักไอ้ชักโครกยังใส่ได้เลยครับเพราะมันหลุมลึก
อ่าแคสเซ็ตไง
อ๋อได้ขนาด
เห็นไหม
ได้
อืม
อ่า
อืม
เคลื่อนที่เนาะ
อ่า
ครับ
ส่วน ส่วนตรงนี้ถ้าเกิดเราจะนั่งตรงนี้ก็ได้นะพี่ เห็นไหมเราก็เอาไม้ออกก่อนก็ได้ครับ
อ่า
อือฮึ
อ่าส่วนท้ายนี่เราสามารถนั่งได้ความสูงร้อยเจ็ดสิบร้อยแปดสิบก็นั่งได้หัวยังไม่ติด
ครับ
แข็งแรงขนาดนั้นเชียวเหรอครับ
แข็งแรงครับนั่งได้เลยครับพี่นั่งได้เลยแต่การแต่การนั่งนี่นะถ้าคนสูงไม่เยอะก็ต้องโดดหน่อย
อ๋อ ไม้ อ๋อไม่งั้น
อืม
เพราะว่าเพราะตรงนี้มันสูงแต่ถ้ามีเก้าอี้หน่อยก็ถ้าเกิดเราจะกระโดดก็ได้ครับอึ๊บ
ต้องมีเก้าอี้เล็กๆอ่าเก้าอี้เล็กๆอ่า อ่า
อย่างเงี้ยครับ
อ๋
อ๋องี้เราก็
มันก็นั่ง
อ
นั่งสองคนได้เลยครับ
มองวิวทะเลมองภูเขาแม่น้ำ
ใช่ครับ
ได้เลย
ลำธารได้หมดเลยครับ
อ่า ตรงนี้ก็ได้อีกพี่อ่าพี่นี่
อ่ะดริปกาแฟ อ่าหยิบแก้วมาหน่อย
ตรงนี้เลยตรงนี้เลย
ดีกาแฟวางตรงนี้
อ่า
อ่าใช่ใช่
ได้เลยครับ เห็นไหมแต่ตรงนี้จะวางไม่ได้เพราะมันเกะกะแผ่นตัวนี้
ได้
นี่
เพราะว่าเราต้องที่ตรงพิงครับพี่
อย่างนี้เช้าเช้าเราก็มีเก้าอี้สักสองตัวเนาะแล้วก็
ใช่ครับ
วิวดีๆเหมือนมาไล่ปาเจโร่นะ
ดื่มกาแฟด้วยกัน
ใช่มันก็จะมองออกทะลุไปมันจะนั่งหัวไม่ติดเห็นไหมพี่
อ่า ครับ โอ้โหได้เลย
เห็นไหมเหลือๆเลยครับ
เหลือๆเลย
นะตัวนี้
อ๋อ
อ่าสำหรับรถคันนี้ BYD จุดพิเศษที่ที่ว่าสะดวกสบายที่สุดคือยกเข้ายกออกง่าย
อืม
อืม
สามารถยกได้เลยครับเดี๋ยว
ทุกชิ้นเลยเหรอครับ
ทุกชิ้นได้เลยครับประกอบง่าย ถ้าเกิดคล่องๆจะไม่ถึงห้าทีครับ
โอ
โอ้
อ่าถ้าเราคล่องๆนะ
เรียกว่ารื้อง่ายถอนง่ายประกอบง่าย
ใช่ครับ
อ่ะผมจะพาดูในส่วนแรกเลย
อ่าเดี๋ยวเราจะจะถอดออกไปชิ้นๆเลยอันนี้เราก็ยกออกกันเลยนะครับนี่
โอ้มันเบานะพี่ไก่นะ
อ่าเบาเรายกออกได้เลย
เออเบานะ
วาง
ครับ
โอเคครับ
ยกออก อ่า แล้วก็ ส่วนแผ่นท้ายนี่เราก็ออกเลยครับอ่า
ก็พับขึ้นมาได้
อ่าตัวนี้ถ้าเกิดเราจะล็อกน็อตก็ได้ถ้าล็อกน็อตมันจะแน่นหนา
ครับ
ขึ้นการนอนจะไม่ขยับ
อ่า
แต่การล็อกน็อตก็แค่แค่หมุนน็อตเฉยๆครับ ใช้มือหมุนแค่นี้เองน็อตแบบนี้
อืม
อืม
มันก็จะแน่นขึ้นครับมันจะเป็นขาล็อกเฉยๆอ่า
ครับ
เราถอดอันนี้เรา อ่าเราก็ยกนี้เลยครับถ้าเกิดคนยังไม่ออก
อ๋อเพราะนี้
อ๋อ
ทางนี้นะ
คนละข้าง
เพราะว่าเพราะว่าเป็นแผ่นธรรมดา
ถ้าเราถ้าเราไม่ออกนี้นะ เราก็วางตรงนี้ได้
ครับ
อ่า
อืม
อ่าวางนี้ปุ๊บถ้าเราไม่ออกข้างๆนะ เราก็ยกได้เลยครับนี่ครับ มันจะไม่หนักครับเบาๆ อ่าเราพิงไว้ตรงนี้ได้ไม่เป็นไรไม่เลอะครับ
อืม
อ่า ตอนนี้เราเอาแผ่นไม้ฝั่งฝั่งนี้ออกข้างแล้วนะ เราสามารถนั่งฝั่งนี้ได้ข้างหนึ่งครับ นี่ครับ
โอ้ยอย่างนี้มีลูกก็นอนไปด้วยได้เลย
ใช่ส่วนตัวนี้จะเป็นที่ไม้ค้ำของมัน เรามาท่านออกได้ ถ้าเกิดว่าเรา เราอยากจะให้มันอันนี้เข้าไปเราก็ดันเข้าไปครับ
อ่าครับ
มันก็
ครับ
เราก็สามารถนั่งได้แล้วครับ
อ่
อืมคนหนึ่งอยากนั่งคนหนึ่งอ
ปกติ
า
ยากนอนพี่สิงห์
ก็คือไม่เสียประโยชน์
ใช่ วางของ ใช่ วางของได้อีก
อ่า
เนี่ยครับ วางของ
วางของก็ได้
ได้อีก
อืม
อืม
ส่วนตัวนี้มันก็จะดันอยู่ตรงนี้ มันไม่ไปไหนครับอีก
ถอยมาได้นิดนึงอีก
ถ้าเรียกว่ามีลูกก็ลูกนั่งไปด้วยข้างหลังได้นะครับแล้วก็
อ่า ใช่ครับ สามารถนั่งกินข้าวตรงนี้ได้อีก
โอเค เวลาฝนตกก็นั่งได้
อ่า ใช่ใช่นั่ง
โอ
แหมดู
ได้ครับ
เค
อรรถประโยชน์เหมือนกันนะใช้ได้เลย
ประโยชน์ตรงนี้ก็จะเป็นที่เก็บของได้เยอะครับ
ครับ
ใช่นี่เห็นไหมพี่
อ๋อนี่เก็บกล่องอะไรต่างๆได้
อ่า เห็นสังเกต
ไม่เสียเนื้อที่นะครับ
สังเกตไหม ไม้ผมจะไม่โดนเบาะ
อ่ามีรูนิดนึงอ่า
ผมจะไม่ให้มิ
อ๋อ
จะไม่ให้สัมผัสรถเลยครับ
ครับ
อ๋อ มีความสูงประมาณเซนหนึ่งเนาะแก๊ปมีแก๊ปช่องว่างประมาณเซนหนึ่ง
ครับผม ใช่เพราะเราจะไม่ให้มันค้ำแบบนี้
อ่า โอเค
อ่า บางทีเจ้าของเขาไม่ใช่
เบาะก็จะไม่เสียหายเนาะอ่า
บางคนบางคนเจ้าของเขารักรถเขาไม่ชอบให้มันค้ำรถ
ครับ โอ้ยอดเยี่ยมพี่ไก่อืม
อ่า อย่างเงี้ยครับ
อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูด้านซ้ายกันครับ
อ่า ส่วนขาตัวนี้จะเป็นขาค้ำไว้ ถ้าเกิดว่าเราจะถอดออกเราแค่หมุนน็อตตัวนี้เฉยเป็นตัวนี้ เห็นไหมครับ
ก็หมุนง่ายๆเนาะ
หมุนง่ายๆ ถ้าเกิดเราเราไม่อยากใส่ก็ได้ครับ
อ่า
น็อตตัวนี้มันก็ค้ำอยู่ แต่ค้ำแล้ว
อ๋อแต่มันจะโยกเยก
อ่า มันจะแน่นหนากว่า อ่า ด้านซ้ายนี้พอแล้วเดี๋ยวเราเอาแผ่นนี้ออกนะ อ่า เราก็ออกได้เลยครับตัวนี้
อ๋อ เราเก็บน็อตตัวนั้นออก
นี่เราก็พับเกือบ อ่า เมื่อกี้ผมบอกข้างหลัง แต่ออกหลังได้
ครับ
ออกข้างก็ได้ครับ เราก็ค่อยหมุนครับ แค่
อ่
อ๋อ
นี้เองครับ
ามันก็ออกพอดีพอดีเลยข้างๆนะขาออกมาเป็นคู่กันนะพี่ไก่
พอดีเลยครับ ใช่เป็นคู่กัน
อืม
อย่างนี้ครับ
ครับ
อ่า ส่วนไม้พวกนี้ก็เห็นไหมผมก็เจาะรูให้หมดได้เบาขึ้น การเก็บก็ง่าย เราจะเก็บไว้ตรงไหนก็ได้ ในหลุม
อ๋อครับ
กล่องหลังก็ได้ครับ อ่า เราไว้ตรงนี้ก่อน อ่า ไว้ตรงนี้ก่อน เดี๋ยวเราจะมายกกล่องหลังดู
อ่ะ โอเค
อ่า อ่า ตัวนี้ถ้าเราได้ยกกล่องหลัง ถ้าเกิดคนแข็งแรงก็ยกขึ้นออกได้เลยนะแต่ถ้าเราเราอยากจะเบาๆขึ้น
ครับ อืม
แยกชิ้น
แยกชิ้นเราก็บดตัวนี้ ถ้าคนจะรู้จะบดตรงนี้เลยครับ จะใส่ง่ายครับนี่ครับบดขึ้นบดออก
อ่าก็เป็นส่วนๆเลยอ่าชิ้น
ใช่ครับ เวลาเราใส่ปุ๊บ เราก็ใส่แค่ตรงนี้เองครับล้างลิ้นชัก ก็ง่ายๆปึ๊บ อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อย
ๆอ่า
เวลาเราจะเอาออกก็นี่ครับ มันจะมีตัวนี้ เห็นไหมเรากด
เป็น
ปลดล็อก
อ่า
ลิ้นชักอุตสาหกรรม
นิดนึง
อ่า ตัวนี้ปุ๊บ
โอ้
ออกเลย
สะดวกเลย
ครับ
ง่ายสุดครับ มันได้เบาขึ้น แต่ถามว่าถ้าเราไม่อยากให้มันแบบว่า อ่า ตอนนี้เราแล้วนะ เดี๋ยวเรายกเลยนะ เรามันก็จะมีล็อกมันอยู่ปุ๊บ เราก็ยกขึ้นอย่างนี้ก่อนครับ
โอ้ทั้งชิ้นเลยเหรอพี่ไก่
อ่
อ่า
โ
า
แล้วเราก็อย่างนี้ครับ
อ้
อ่า ตัวนี้ครับ
โอ้โหมันจะออกมาง่ายเลยอ่ะพี่ไก่
ง่ายเลยครับ ตัวนี้เองแค่
โอ้ไม่น่าเชื่อเนาะ
มันเบานะ
ง่ายๆ ใช่ครับ
อืม
แต่ถ้าเกิดเราอยากไม่อยากถอดตัวนี้เราก็ยกออกขึ้นออกมาได้
ครับ ครับ
อ่า แล้วก็ตรงนี้ครับ
อืม โอ้ไม่
มันจะ
ไม่กระเทือนตัวรถใดๆทั้งสิ้น
ใช่ไม่เทือนครับ ไอ้
จะสังเกตว่าเอ่อไม่ทำให้รถเสียหาย
ตรงนี้ก็ อ่าตรงนี้พอดีเจ้าของบอกให้เอาเอารูอะไรมาอุดรูน็อตหน่อยเพราะว่า ของเดิมมันไอ้นี่
อ๋อครับ
เราก็อุดรูไว้เฉยแค่นั้นเอง
ก็ให้สวยงาม
แค่นั้นเองเขาไม่อยาก
อ่า
ให้รองรับ
ให้
ครับ
ลอง
อืม
อ๋อนี่ก็จะอยู่ในสภาพ
อ่า
ปกติใช้งานแล้ว
ปกติ ใช่ครับ แต่ถ้าคันนี้นะ คันนี้นะ ถ้าเราไม่ออกเที่ยว
อืม
เราเก็บไม้สองแผ่นอยู่บ้านเลย ไอ้กล่องนี้อยู่ปกติ เราสามารถเก็บของได้เยอะกว่า
เป็นกล่องเก็บของ อ่า
ตัวเก่าด้วยครับ
ครับ
อ๋อเพราะว่ามันไม่ได้สัมผัสกับตัว
อืม
พนักพิงหลังเลยใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ครับ แล้วก็การเก็บในหลุมนี่จะเยอะกว่าตัวที่ ที่เขามีไอ้แผ่นโฟมรองมันจะเก็บของได้นิดหน่อยเองใช่ไหมพี่
อืม
อ๋อตอนนี้เราถอดแผ่นโฟมออกหมดเลยใช่ไหมครับ
แผ่นโฟมออกหมด มันก็จะกว้างเราก็จะสามารถเก็บของง่ายแล้ว
อืมเก็บเข้าที่เดิม
อ่าเดี๋ยวผมจะมาสาธิตการประกอบเหมือนเดิมนะยกง่ายๆครับพี่
ครับแหมเอาเข้ามาได้เอาออกได้นะพี่ไก่นะ
นี่นะ อ่าเราเข้าไปเลย
อา <chuckles>
อ่าแล้วมันก็จะมีเหลี่ยมมันอยู่เราเข้าล็อกนี่เลยครับปุ๊บพอเข้าปุ๊บนี่เราก็ยกนี้หน่อยครับปุ๊บ อ่าตรง
อาลงล็อกพอดีเลย
ตรงล็อกพอดีเห็นไหมมันจะมีเดือยดันกันอยู่ครับ
ครับ
เดือยดันอยู่แล้วตรงนี้ไม่ไปไหนตรงนี้ไม่ไปไหนไหมครับ
อืม ไม่เขยื้อนเลย
ใช่ครับ
ได้
อ่าส่วนนี้เสร็จแล้วเราก็มาประกอบฝาบน
อืม
อ่าตัวนี้ก็เป็นลิ้นชัก ลิ้นชักนี้ประกอบง่ายๆครับ เราแค่ใส่ให้มันเข้าร่อง
ก็สอดเข้าไป อา
พอร่องปุ๊บเราก็เลื่อนนี้ครับ
ปึ๊บ
ดันนี้ก็จบแล้วครับตึ๊บเสร็จ
โอ้
ล็อกไว้ส่วนฝานี้ก็ เราก็ใส่ได้เลย นี่ นี่ครับฝานี้จะเราจะอยู่ฝั่งไหนก็ได้นะ
อ๋อเรา
ไม่จำเป็น
อ๋อ
ทำไม่ให้เท่ากันเลยใช่ไหมครับสามารถเปิดฝั่งไหนก็ได้
เอากันไม่จำเป็นว่าพอดีจะได้ไม่งงครับ
ครับ
อ่าอันนี้เสร็จแล้วพอดีเสร็จแล้วคราวนี้อ่าดูการ
อืม
เบาะนั่งกลางอยู่เหมือนเดิมหมดนะ อ่านี่ครับ อ่า
เป็นรถเหมือนเดิม
เหมือนเดิมหมดทุกอย่างส่วนตัวนี้ไม้เราก็หา
เก็บไว้ข้างหลัง
เก็บข้างหลังก็ได้ครับตัวนี้อ่าตัวนี้
นี่จะไปไหนก็ไปกัน
ใช่ครับเก็บหลัง
ก็ยังใช้เป็นรถเก๋งได้ที่เดิมแ
อ่าที่เดิม
อืม
ต่ว่ามีพื้นที่หลังในการที่จะเก็บของได้มากขึ้น
ส่วนไม้แผ่นนี้ก็ วางได้เหมือนเดิมเดี๋ยวผมมาไม้แผ่นนู้นมา
อ๋อ
ได้ ไม้ ไม้นี่นะ กาแฟนะ
ครับ
ทีนี้เราเวลาที่เราจะเก็บของไม้พวกนี้ไว้ในรถสำหรับ
อ่าเดี๋ยวผมจะ
ไปนอนแคมป์
อ่าเดี๋ยวผมจะสาธิตการเก็บไม้ ตัวนี้ก็จะตัวนี้เราจะอยู่ฝั่งไหนก็ได้นะ เห็นไหมครับ
อ่าเพราะเราสามารถที่จะไว้
อ่าหมุน
มันเท่ากัน
นี่ได้
ได้
มันเท่ากัน
ปรับได้
อา
อ่าเราจะหมุนได้หมดจะอยู่ตรงนี้ก็ได้เห็นไหมอยู่ตรงนี้
ครับ
อืม
อ่าเดี๋ยวเราเก็บไม้นะพี่ เก็บไม้ตัวนี้นะ อ่าแผ่นนี้เราก็เลือกเลยว่า
เอาละคือตอนนี้เราไปธรรมดาเรานั่งไปสองก่อน
อ่า
ใช่
ปุ๊บมันก็จะดูพอดีล็อกกันนี้
พอดีเลยเออ
โอ้โฮ
เห็นไหมครับ
คือถ้าจะไม่นอนเอาเตียงมารวมนี่เลยอา
อ่าได้อยู่ตรง
ได้เลย
ครับ
นี้ได้แล้วฝั่งนี้
พร้อม นอนตลอด
อ่า
พร้อมตั้งแคมปิ้งตลอด
นะครับตัวนี้ก็เราไอ้ตัวเนี้ยเราจะคว่ำก็ได้ยังไงก็ได้
อืม
คว่ำมันก็ได้เพราะมันจะทำให้มัน balance
อืม ครับ
อ่า
พอดีกัน
จัดสรรเอาเองครับ
หงายก็ได้อ่า
ครับ
จัดสรรเอาครับว่าเราอยากให้มันอยู่แบบไหน
แต่ที่สำคัญนะพี่สิงห์ คือมันพอดีแบบว่าเท่ากับตัวรถ
อ่า อ่า
ไม่ได้ทำให้ตัวรถกระเทือนแบบว่ามีรอย
ไม่เถื่อนครับมันก็อยู่อย่างนี้หมดเลยเดี๋ยวมันจะมีฟองน้ำอีก
อา ทุกชิ้นเลยนะ
ทุกชิ้น
ครับ
ก็จะซ้อนอยู่ตรงนี้
แหม่เป็น
แค่นี้ก็ไปได้แล้วครับ
เป็นชั้นวางของสวยงามมาเลยพี่ไก่ <laughs>
อ่า ตัวนี้ก็ ได้แล้วครับพี่
คือใช้ไปใช้สอยประโยชน์ได้ทุกอย่าง
อ่าครับ
ครับ
ถอดง่ายรื้อง่ายประกอบง่าย
อ่า
ไม่ได้ทำให้ตัวรถเสียหาย
ใช่ครับ
และที่นั่งก็ยังคงอยู่
อืม
คงอยู่อ่ะเดี๋ยวเราปูแผ่นให้ดู อ่า ต่อไปเดี๋ยวผมจะปูฟองน้ำว่าข้างในผมตัดเรียบร้อยแล้ว สังเกตนะ รถทุกคันที่ผมทำไป ผมจะไม่หุ้มเบาะ
อืม
ผมจะให้เจ้าของไปเลือกผ้าหนังเอง บางคนก็ชอบผ้าบางคนก็ชอบหนัง
ครับ อืม
แล้วบางคนก็ชอบหนังอย่างดี อย่างธรรมดา เลือกสี ผมจะตัดปัญหาตัวนี้ออกเลยครับ
ครับ
ให้เจ้าของไปหาหุ้มเอาเองอ่ะ
อืม
ส่วนฟองน้ำผมก็จะตัดไว้เรียบร้อยแล้ว
ครับ
จะเป็นชิ้นๆแบบนี้
โอ้พอดีเลยนะ
อ่าส่วนตัวเนี้ย ผมจะไม่ตัดแผ่นขึ้น
ครับ
ผมให้เจ้าของไปตัดสินใจ เผื่อเขาอยากจะแต่งเครื่องให้ฟองน้ำให้ร้านตัด
แต่ขีดเส้นไว้ให้
อ่าเขียนเส้นให้ เป็นบางส่วน
<laughs> อ๋อ
อ่า และส่วนตัวข้างหน้า
ครับ
ข้างหน้าก็จะเป็นตัวนี้
ใส่ด้านขวาก่อนเพราะ
อ่า ตัวนี้ เห็นไหม ตัวนี้จะเท่ากันหมดเลย สองแผ่น มันจะเว้ามันพอดีครับ
อ๋อคือว่าจะใส่ด้านซ้ายก็ได้ด้านขวาก็ได้ครับ
ได้ครับถูกต้องครับ และอันนี้ก็ฝั่งนี้ก็เหมือนเดิม เห็นไหมครับ ซ้ายขวาก็ได้มันจะลงล็อกมันพอดี
อ๋อขนาดเท่ากันใช่มันเมาส์เท่ากันตัวรถเท่ากัน
อ่าเนี่ยครับ บางคนเจ้าของก็ตัดไปแต่ว่าบางทีเขาไม่ใช้ เขาจะใช้ผ้า เป็น เป็นที่นอนไอ้ที่นอนไอ้เนี่ยไอ้
ท็อปเปอร์
topper ปูนอนได้เลยก็ได้เลยครับพอไม้ตัวนี้ปูนอนได้เลยครับ
อ่าปูเลยใช่ใช่ ใช่
อืม
ตัวนี้ก็เป็นชิ้นนี้ เป็นเป็นแยกชิ้นกันหมด
โอ้โหพอดีเลย
นี่ครับ พอดี
แต่ไอ้ด้านหน้านี่ต้องแบ่งครึ่งให้เขานะ
พอดี อ่า ตัวนี้แบ่งครึ่งปกติครับ
<laughs> ใช่เพราะว่าเผื่อบางคนจะพับนอน
อ่า ส่วนถ้าเก็บ
สี่สิบหกสิบใช่
อ่าอันนี้แต่ละถ้าเราเก็บแล้วก็ไม่วางหลังนี่ครับตอนนี้เราก็มาเรียงไว้ข้างหลังนี่ครับ ทุกอย่าง เรียงหลังนี่หมดเลย
อืมโอ้
โอ้สะดวกมากเลย
อ่า อ่า
มันก็จะไม่
แล้วก็เอาตัวนี้เก็บเข้าที่
อ่า ตัวนี้
ตัวนี้เก็บเข้าที่
ตัวนี้ก็
สามารถเดินทางได้แล้ว
เดินทางได้แล้ว อ่า ถ้าเกิดว่าเราเอาไม้มาเก็บไว้ช่วงมาเรียงไว้บนนี้ก็เหมือนเดิม
อืม
มันจะซ้อนพอดีครับ
โอเคครับ
อ่าอย่างนี้
โอ้
เรียกว่าตัวนั้นมาวางเสร็จตัวนั้นมาวางเสร็จเก้าอี้ก็สามารถที่จะใช้การได้ปกติ
อ่า ได้ได้ปกติปกติเลยครับ
เดินทางได้สี่คนหรือห้าคนได้ปกติ
ใช่ ปกติเลยครับที่รถคันนี้
โอ้อันนี้ถือว่า perfect มากเลยแล้วก็เป็นอ่านวัตกรรมน้อยๆของรถไฟฟ้าเลยนะครับว่ารถไฟฟ้าหลายๆคันยังไม่ทำ
อ่า ใช่ผม
คันนี้ผมเห็นเป็นคันแรกแล้วผมว่ามันน่าสนใจเพราะว่าผมก็ใช้ BYD เหมือนกัน
อ่า
เออผมว่าพี่สิงห์เนี่ยน่าจะต้องมีอย่าง
<laughs>
ครับพี่
เงี้ยแหละเออ
เออคงจะต้องต้องมีอย่างเงี้ย
บางคนก็จะถามว่าเอ๊ะมาเจาะรูเยอะเยอะแท้
นะฮะ
ถึงจะไม่เป็นรถไฟฟ้า ผมก็จะโหลดได้ทุกคัน
อ่า
ไม่จำเป็นต้องรถไฟฟ้านะและการทำงานของผม
ครับ
ผมก็จะดูรถว่าตัวไหนที่ต้องโหลด ตัวไหนไม่ต้องโหลด
อ่า
อ่า ตัวเนี้ย
ทีนี้ไม้ที่เราใช้นี่เป็นไม้อะไรครับ
ตัวนี้จะเป็นไม้สน ไม้สนไม้สันนอกครับ
อ๋อไม้สนเหรอ
อืม
อ๋อถ้าเป็นไม้สนนอกเรียกว่าหนึ่งเขามีความแข็งแรง
ใช่ครับแข็งแรง
สองเราเจาะรูเพื่อลดน้ำหนัก
อ่าลดน้ำหนัก
อืม
แต่ความแข็งแรงยังคงอยู่
คงเดิม เราต้องวางแผนให้ดีว่าตัวไหนที่มันต้องรับน้ำหนัก คนอยู่ตรงไหน
อ่า
อ่า ตัวไหนที่ไม่จำเป็นเราก็โหลดออกไป
อืม
อ่า
อืม
เจาะตามขวางไม้จะได้ไม่นั่นเนาะตรงนี้
อ่า มันจะมันจะ
มีตัวรับแรงอืม
อ่า มันจะจุกจิกหน่อยช้าหน่อย
ครับ ครับ
แต่เราต้องทำให้เขา
อ่าแต่ผมว่าเป็นกูดไอเดียนะเพราะเราดูจากเอ่อสารคดีต่างประเทศเขาก็จะลดน้ำหนักโดยใช้วิธีนี้เพราะว่ารถคันนี้มันเป็นรถไฟฟ้าซึ่งมีแบตเตอรี่ค่อนข้างหนักอยู่
อ่า อ่า ใช่ใช่ใช่
หนักอยู่
แล้ว
ใช่ครับ
แล้วอ่า
อ่า
ทุกรุ่นเหมือนกัน
เราจะต้อง เราจะต้องให้น้ำหนักเพิ่มขึ้น
ครับ
ใช่
เอ่อในภาพรวมเนี่ยครับหลังจากที่เราใส่กล่องตัวนี้ไม้ตัวนี้ไปแล้วเนี่ยมีน้ำหนักเพิ่มขึ้นประมาณเท่าไหร่
คนหนึ่ง คนหนึ่ง
หกสิบเจ็ดสิบกิโล
จริงเหรอเหมือนคนหนึ่งคนเพิ่มมาแค่นั้นเหรอโอ
ถูกต้องครับ
อ๋อถ้างั้นเท่ากับ
้ ไม่เยอะเลย
ไม่มีผลเลยต่อการนั่งเนาะ
ใช่
ถูกต้องครับ ไม่มีผลเลยครับ
อ่า
คนหนึ่งครับคนหนึ่งนั่งได้เลยเหมือนไม้ชุดเนี้ย
อ่า อ่า
ไอ้ฟองน้ำนี่ก็ไม่หนักเบาอยู่แล้วเพราะว่ามันนิ้วหนึ่ง
ไม่หนักเลยนี่ไม่หนักอืม
ใช่ใช่ใช่
แล้วถ้าเจ้าของไม่ต้องการโอ้ยมันมันอันนี้มันเยอะไป
ครับ
ไอ้ topper ปูนอน
อ่าใช่ใช่ทูเปอร์ตัวนอนได้กันเลย
ง่ายที่สุด
หรือจะเป็นผ้านวมที่พับได้และยัดใส่ใต้นี้ก็ได้มันก็จะ
ใช่
อ่าถ้า
ประหยัดพื้นที่
นั่นอันนี้คือการ
ใช่
apply ของแต่ละคน
แต่ละคน
อ่า แต่แต่
อ่า
อันนี้คือ
ผมตัดในชุดทุกคัน
ตัดให้ก็คือในนี้รวมอยู่ใน budget ตัวนี้แล้วนะครับโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปคุยกันในรายละเอียดรายละเอียดครั้งแล้วกัน
ทุกคัน ใช่ใช่ ใช่
ครับ
โอเคครับ
อ่า
อืม
พี่ไก่ครับถ้าเกิดว่ารถคันนี้ถ้าเอาราคาเลยนะครับแบบนี้เลยเนี่ยราคาเท่าไหร่ครับ
สองหมื่นห้าครับ
สองหมื่นห้านี่ประกอบด้วยอะไรบ้างครับ
มีฟองน้ำ มีชุดไม้ภายในหมดเลยครับตัวนี้
อื
ครบ
ม
อืมราคาดีนะพี่สิงห์
เลยครับ
คือ section ที่หนึ่งด้านหลังใช่ไหมครับแล้วก็มี section ที่สองที่สามแล้วก็มีตัวเปิดรวมทั้งฟองน้ำด้วย
ใช่ ฟองน้ำเลยครับ
ก็เรียกว่าราคาพอสมควรเนาะเพราะว่า
ยกชุดเดียว อ่า
ดีราคาดีไม่แพงเลยครับ
ถือว่าไม่แพงใช่ คนสามารถที่จะเข้าถึงได้
ครับ
ใช่
ถ้าหากมีคนสนใจที่จะติดต่อพี่ไก่ครับจะติดต่อได้ทางช่องทางไหนบ้างครับพี่
อ๋อ เบอร์เบอร์ถือผมเลยครับ เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ เจ็ด แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง สี่ แปด ส่วนทางเพจ Facebook ผมก็รถนอน เอส ยู วี ไก่ปาจิโร่ ส่วนช่องทาง YouTube ผมผมจะมีช่องหนึ่ง ไก่ปาจิโร่อ่า ส่วน ไลน์ ไอ ดี จะติดต่อเข้ามาอีกทางหนึ่งก็ เอส เค สามห้าศูนย์แปดเจ็ดแปด
โอเควันนี้ต้องขอขอบคุณมากครับสำหรับสถานที่ไร่ไก่ปาเจโร่ซึ่งตอนนี้นะครับมีทั้งร้านกาแฟนะครับแล้วก็ยังมีที่พักคอยนะครับแล้วก็มีอาหารบริการอันนี้ก็อยากจะเชิญชวนเนาะถ้าใครมาทำ
ใช่ครับ ได้เลยยินดีครับ
รถที่นี่ก็มาพักที่นี่ก็ได้มา
ครับผม
บรรยากาศดีด้วยพี่สิงห์เออ
แล้วคอยก็ได้ครับ เป็นเชิงเขาบรรยากาศสวยทีเดียวก่อนจบพี่ไก่มีอะไรอยากจะฝากไหมครับ
ครับ
อันนี้อะไรครับพี่พี่มา
อ๋อ ตัวนี้เป็น power station ครับ
โอ
เป็น Eco โฟร์
้
นะ รุ่น Delta ทู
โหอย่างนี้เหมาะกับรถ เอส ยู วี เลยเนี่ย
เหมาะมากเลยครับเพราะว่าอย่างนี้ครับสามารถใช้ทั้ง
เลยนะ
เอ ซี และ ดี ซี ได้อย่างตอนนี้ผมชาร์จมือถือใช่ไหมครับ
อืม
เราอยากจะเล่นโน้ตบุ๊กเราก็เสียบได้ พัดลมเราก็เสียบได้ อันนี้เหมาะสำหรับออกไปแคมป์ อย่างเช่นเราไปทะเลไปน้ำตกเนี่ยเราก็เอาตัวนี้ไปใช่
ที่มันไม่มีไฟเนาะอ่า
ไม่มีไฟ แล้วสามารถที่จะใช้เครื่องอุปกรณ์ไฟฟ้าพร้อมๆกันได้ถึง หนึ่งพันแปดร้อย วัตต์ทีเดียว
โอ้เยอะนะเยอะนะเออ
อ๋อเยอะอยู่
และจุดเด่นของเขาก็คือสามารถชาร์จเต็มได้ภายใน ห้าสิบ นาทีเท่านั้นเอง
โอ้อย่างนี้
โอ้ไม่นานเลย
อย่างนี้แจ๋วเลยเห็นมันเล็กนี่รถ เอส ยู วี รถเก่งรถอะไรทุกเพศมันลงล็อกลงช่องกล่องได้เลย
ใช่ใช่ครับ
ได้เลย
ยกก็น้ำหนักเยอะไหมพี่
น้ำหนักก็ประมาณ เจ็ดกิโลครับ ก็พอสมควร
อ๋อก็ไม่หนักเท่าไหร่เพราะ
ก็ไม่หนักเท่าไหร่
อ่า
ว่ามันมีหิ้วมีอะไร
ที่หิ้วได้
อ่
ใช่
ใช่ใช่
าแล้วถ้าเกิดลูกค้าผมจะติดต่อนี้ติดต่อทางไหนดีพี่
ก็ผ่านทางสิงห์ Channel มาได้เลยครับอ่า
โอเค ได้
อืม
ครับพี่
เข้าที่ Facebook ก็ได้ หรือว่าเข้าที่ ไลน์ ก็ได้ หรือเข้าที่เบอร์โทรก็ได้ครับ
อืม โอเคถ้าลูกค้าลูกค้าจะติดต่ออะไรเดี๋ยวผมจะแนะนำไปที่พี่
อ่า ก็จะได้ราคาพิเศษ
คุย อ่า
เพราะว่าเพียงแต่บอกว่าดูจากผ่านจากช่องสิงห์
พี่ก็
Channel
อ่
อ่
ก็สามารถจะได้รา
าได้
า
ให้เขาติดต่อคุยกับพี่เองนะ
คาพิเศษ
ถ้ายิ่งดูคลิปนี้ได้ราคาพิเศษนะพี่สิงห์
ครับ ได้ครับ ถ้าใครดูคลิปนี้แล้วบอกมาเลยครับ
เออ
จะได้ราคาพิเศษ
ใช่เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมยกให้ดูไหมว่าหนักไม่หนัก
อ่า ลองลองลองดูก็ได้ครับ
อ่าดูนะ อันนี้ไม่มีมีมือ หิ้วด้วยนะไหมนะครับ
อ่า
มือ
ว่าไม่หนักเลยครับนี่
หนักไหมพี่ไม่หนักนะ
พอดีพอดีน่าจะสบายผู้หญิงก็ยกได้อยู่ครับเนี่ยครับ
อย่างเงี้ยก็เรียกว่าถ้า
อืม
อืม
เกิดว่าใช้ไฟและใช้พัดลม สองวันสามวันสบายๆ
สบายสบายเลย
อืมสบายเลยแล้วมี
ครับ แต่ว่า
อืม
ที่วางของด้วย
ถ้าใช้แอร์ก็อาจจะอยู่ที่ประมาณ สามสี่ ชั่วโมงเนาะ เพราะมันเป็น power station มันไม่ใช่เป็น ที่ทำมาเพื่อสำหรับแอร์โดยเฉพาะ
ใช่ ใช่
อืม
อันนั้น
จะไม่เหมาะ
จะไม่เหมาะ
ผมดูทรงแล้วตรงนี้จะไม่เหมาะกับแอร์
อ่าสำหรับ
เพราะว่าแอร์มันกินระบบไฟเยอะ
ใช่ครับ
ตัวนี้สำหรับที่แสงสว่างชาร์จมือถือพกพา
พกพกพาไปเติมไปเติมแบตนะ
อ่า
อยู่ได้ยาวๆหลายวันเลยถ้าเราไม่ใช้แอร์
ใช่ครับ ใช่ครับแยก
อ่าเหมาะ
separate ออกมาเลย
ใช่
สำหรับระบบไฟฟ้าอย่างเดียว
ใช่
และงานก็จะสมบูรณ์กว่าจะมีระบบ
ชาร์จ
อะไรทุกอย่าง
ใช่
ครับ มีบอกสถานะไฟเข้าไฟออกเหลือเท่าไหร่ใช้ได้กี่ชั่วโมง
อ่า ใช่ครับ อ่า
อันนี้จะมี display ที่จอมันเลย
ตัวนี้เหมาะกับ
แล้วก็
สาย เอส ยู วี เลยที่ว่าต้องการแบบว่า ไม่ยุ่งยากอะไรมาก
ยกเข้ายกออกได้
ง่ายๆยกเข้ายกไปไหนได้
ได้
อ๋อ
ดีไซน์งานคุณภาพต้องเป็นแบบนี้เลย
ใช่
อ่า
โอเคครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณพี่ไก่มากเลยเนาะ
โอเคครับผม
ที่ให้เราชมรถไฟฟ้าแล้วก็ทำเป็นที่นอน
ครับ
ซึ่งสามารถยกถอดประกอบได้ถึงสามสี่
อืม ได้ครับ
ส่วนนะครับ
ได้
และพออย่างยิ่งสามารถขยายไซส์ได้ด้วย
ได้เลย
สำหรับคนที่สูง หนึ่งร้อยแปดสิบ
ครับ
อ่าวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่ไก่มากนะครับที่
ครับผม
ให้เราได้มาชมรถ ท่านผู้ชมครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมนะครับ กด subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับ หรือมีอะไรคอมเมนต์เข้ามาเดี๋ยวเราสามคนช่วยกันตอบเนาะ
ได้ครับ
วันนี้เราสามคนต้องขอลาไปก่อนสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีกันด้วยครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม สวัสดีพี่สวัสดี
สวัสดีไก่ครับพี่โอครับ
สวัสดีครับพี่สิงห์ครับ